สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ สอนโดยคุณครูสายสุนีชัยเวชค่ะนะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาการหารค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบกับโจทย์ปัญหาการหารนะคะ วันนี้คุณครูขอมาทบทวนเด็กๆก่อนนะคะ มาทบทวนเกี่ยวกับสูตรคูณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถตอบสูตรคูณของคุณครูได้หรือไม่นะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะคะ2คูณ3เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 6 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ สูตรคูณต่อไปค่ะ4คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ4คูณ5เท่ากับ 20 เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ7คูณ1เท่ากับ 7 ค่ะ ฉะนั้นข้อนี้นะคะครูขออธิบายนิดนึงค่ะ7คูณ1เท่ากับ7นะคะ นักเรียนจำไว้นะคะว่าจำนวนใดก็ตามนะคะ ที่คูณด้วย 1 จะได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะ ฉะนั้น7คูณ1จะเท่ากับ 7 ค่ะ ต่อไปนะคะ6คูณ0ค่ะ6คูณ0ได้เท่าไหร่คะ ได้0ค่ะ อันนี้มีข้อจำกัดอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือจำนวนใดถ้าคูณกับ0แล้วก็จะได้0นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคำว่าการหารค่ะ การหารหมายถึงอะไรนะคะ การหารหมายถึงการแบ่งออกนะคะ หรือเอาออกครั้งละเท่าๆกันหลายๆ ครั้ง จนได้เศษเป็น0นะคะ ถ้าได้เศษเป็น0ปุ๊บ เราจะเรียกการหารนี้ว่าการหารที่ลงตัวค่ะ แต่ถ้าค่าของเศษไม่เป็น0เราจะเรียกการหารนี้การหารไม่ลงตัวนั่นเองนะคะอันนี้คุณครูก็ทบทวนไปเบื้องต้นก่อนนะคะ ในเรื่องของสูตรคูณและการหารค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ เรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์นะคะ เรามาดูความหมายก่อนนะคะว่าโจทย์ปัญหาคืออะไรนะคะ โจทย์ปัญหาก็คือคำถามที่เป็นสถานการณ์ทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันนะคะ ที่นักเรียนจะต้องใช้ทักษะความรู้และประสบการณ์หลาย ๆ อย่างมาประมวลเข้าด้วยกัน เพื่อหาคำตอบนั่นเองนะคะ ฉะนั้นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนี่ยมี 2 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ คือ 1 นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ดูว่าโจทย์ถามอะไรนักเรียนมาบ้าง ข้อที่2นะคะ แล้วโจทย์บอกอะไรให้กับนักเรียนมาบ้างนะคะ ทีนี้มาดูเลยนะคะว่าโจทย์ปัญหาการหารเนี่ยนักเรียนมีอะไรบ้างนะคะ ในข้อแรกเจอกันเลยค่ะ นะคะสำหรับโจทย์ข้อแรกนะคะ มีอยู่ว่าแม่มีไก่ทอด10 ชิ้น ต้องการจัดใส่จาน จานละ 5 ชิ้น แม่จะจัดได้กี่จาน โจทย์ถามว่าแม่มีไก่ทอด10 ชิ้น ต้องการจัดใส่จาน จานละ 5 ชิ้น แม่จะจัดได้กี่จานนะคะให้เด็กๆนะคะ ลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าโจทย์ถามอะไรนักเรียนนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ตรงนี้นะคะ แม่จะจัดได้กี่จานค่ะ นะคะโจทย์บอกอะไรนักเรียนมาบ้างนะคะตรงส่วนที่โจทย์บอกนักเรียนสังเกตง่ายๆนะคะจะมีกำหนดตัวเลขอยู่นะคะนักเรียนก็สามารถที่จะมาเขียนตรงที่โจทย์บอกได้เลยนะคะโจทย์บอกว่าแม่มีไก่ทอด10ชิ้นนะคะต้องการจัดใส่จานจานละ5ชิ้นนั่นเองนะคะอันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกมานะคะในข้อนี้นะคะเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะก็คือ10หาร2เท่ากับจำนวนใดนั่นเองนะคะฉะนั้นคำตอบที่ได้แม่จะจัดได้ทั้งหมดกี่จานคะ ได้2จานค่ะ ในข้อนี้เราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้ก็คือได้2จานนะคะข้อต่อไปค่ะ แม่มีขนมตาล24ชิ้นจัดใส่กล่องกล่องละ3ชิ้นแม่จะจัดขนมตาลได้กี่กล่องคะ โจทย์ถามว่าแม่จะจัดขนมตาลได้กี่กล่องนะคะอันนี้คือส่วนที่โจทย์ถามค่ะโจทย์บอกอะไรนักเรียนมาบ้างนะคะ โจทย์บอกว่าแม่มีขนมตาล24ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ3ชิ้น นะคะถูกต้องค่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะประโยชน์สัญลักษณ์นักเรียนจะเขียนได้ว่าอย่างไรคะ ประโยชน์สัญลักษณ์ของนักเรียนนะคะก็จะเขียนได้ว่า24โทษค่ะ24หาร3เท่ากับจำนวนใดนั่นเองนะคะ24หาร3ก็เท่ากับ8นะคะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะคะ แม่จะจัดขนมตาลได้ทั้งหมด8กล่องด้วยกันนะคะเรามีการตรวจคำตอบนะคะ การตรวจคำตอบนะคะก็ทำได้โดยนำ8กล่องนะคะกล่องละ3ชิ้นนะคะก็จะได้8คูณ3เท่ากับ24ค่ะอันนี้คือการตรวจคำตอบเห็นไหมคะได้24ชิ้นนะคะตรงกับ แม่มีขนมตาล24ชิ้นอันนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะ แม่มีขนมกล้วยนะคะ32ชิ้นจัดใส่ถุงถุงละ5ชิ้นแม่จัดขนมกล้วยได้กี่ถุงและเหลือขนมกล้วยกี่ชิ้นค่ะ ค่ะโจทย์ถามอะไรนักเรียนคะโจทย์ถามว่าแม่จัดขนมกล้วยได้กี่ถุงและเหลือขนมกล้วยกี่ชิ้นค่ะอันนี้คือส่วนที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์บอกอะไรนักเรียนมาบ้างคะ โจทย์บอกว่าแม่มีขนมกล้วย32ชิ้นจัดใส่ถุงถุงละ5ชิ้นนะคะอันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกนักเรียนมานะคะค่ะเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะได้ดังนี้ค่ะ32หาร5เท่ากับจำนวนใดนะคะ32หาร5ได้6เศษ2ค่ะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือแม่จัดขนมกล้วยได้6ถุง เหลือขนมกล้วย2ชิ้นค่ะนะคะจากขนมกล้วย32ชิ้นนี้นะคะแล้วจัดใส่ถุงถุงละ5ชิ้นหาจำนวนถุงที่จัดได้จาก32หารด้วย5ค่ะฉะนั้นคำตอบก็คือ แม่จัดขนมกล้วยได้6ถุงเหลือขนมกล้วย2ชิ้นค่ะแสดงว่าเหลือ2ชิ้นนี้นะคะ2ชิ้นนี้เป็นเศษนั่นเองนะคะค่ะข้อนี้นะคะเราก็สามารถตรวจคำตอบได้อย่างนี้นะคะ6ถุงนะคะถุงละ5ชิ้นนะคะก็ได้6คูณ5เท่ากับ30รวมกับที่เหลือ2ชิ้นเป็น32ชิ้นค่ะอันนี้คือวิธีการตรวจคำตอบนั่นเองนะคะค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะแพรวมีดอกบัว25ดอกจัดเป็นกำกำละ3ดอกแพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กรัมและเหลือดอกบัวกี่ดอกค่ะ โจทย์ถามอะไรนักเรียนคะโจทย์ถามว่าแพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมดกี่กรัมและเหลือดอกบัวกี่ดอกถูกต้องค่ะ โจทย์บอกอะไรนักเรียนมาบ้างคะ โจทย์บอกว่าแพรวมีดอกบัว25ดอกจัดเป็นกำกำละ3ดอกถูกต้องค่ะค่ะจากโจทย์ข้อนี้นะคะเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะก็คือ25หาร3ค่ะเท่ากับจำนวนใดนะคะ25หาร3ก็ได้8เศษ1ค่ะคำตอบก็คือแพรวจะจัดดอกบัวได้ทั้งหมด8กรัมและเหลือดอกบัว1ดอกนะคะ เก่งมากเลยค่ะข้อนี้เราสามารถตรวจคำตอบได้โดยนำ8กรัมนะคะกรัมละ3ดอกก็จะได้8คูณ3เท่ากับ24ดอกรวมกับที่เหลือ1ดอกนะคะเป็น25ดอกนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับข้อต่อไปนะคะข้อต่อไปแม่ค้ามีข้าวสาร49กิโลกรัมแบ่งใส่ถุงถุงละ5กิโลกรัมจะจัดได้ทั้งหมดกี่ถุงและเหลือข้าวสารกี่กิโลกรัมโจทย์ถามว่าจะได้ทั้งหมดกี่ถุงและเหลือข้าวสารกี่กิโลกรัมถูกต้องค่ะโจทย์บอกว่าแม่มีข้าวสาร49กิโลกรัมแบ่งใส่ถุงถุงละ5กิโลกรัม เก่งมากเลยนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า49หาร5นะคะเท่ากับจำนวนใดนะคะ49หาร5ก็ได้9เศษ4ค่ะคำตอบที่ถูกนะคะก็คือจะได้ทั้งหมด9ถุงและเหลือข้าวสาร4กิโลกรัมค่ะข้อนี้แสดงว่ามีเศษนะคะทีนี้เราจะมาดูว่าคำตอบที่ถูกต้องนั้นเราคิดมาถูกต้องหรือไม่นะคะเราก็จะมีวิธีการตรวจคำตอบดังนี้นะคะ9ถุงนะคะถุงละ5กิโลกรัมนะคะก็จะได้9คูณ5เท่ากับ45กิโลกรัมค่ะรวมกับที่เหลือ4กิโลกรัมเป็น49กิโลกรัมนะคะ จำนวนก็จะตรงกับแม่ค้ามีข้าวสาร4กิโลกรัมเลยแสดงว่าคำตอบตรงนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะค่ะเด็กๆนะคะพอที่จะเข้าใจเรื่องการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบจากการหาแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าสูตรคูณมีความสำคัญด้วยนะคะฉะนั้นเด็กๆต้องฝึกท่องสูตรคูณไปด้วยเพื่อทำให้การหารของเราเนี่ยหาคำตอบได้ถูกต้องนะคะและในโอกาสนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากการบ้านให้กับนักเรียนด้วยนะคะโดยให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะสสวทนะคะโดยมีคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนะคะให้ทำลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะในหน้า 24 ถึงหน้า 38 ค่ะถ้านักเรียนคนไหนนะคะไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวไปพบกับคุณครูใหม่ได้นะคะที่ตอนสอนออนไลน์นะคะวันนี้คุณครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ